ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เราคุยกันในประเด็นที่ว่า เรามีที่น้อย แต่เราต้องใช้ที่เนี่ย ทำเงิน ทำกินสร้างรายได้ เพราะฉะนั้นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ให้คุ้มค่า ผมจะเสนอท่านว่า ท่านต้องทำสวน3ระดับ นะครับ ต้องทำสวน3ระดับครับ หรือจะเรียกอีกในหนึ่งว่า สวนแนวตั้ง ทีนี้ไอแนวตั้งนี่อาจจะเป็นมากกว่า3ระดับก็ได้4ระดับ5ระดับหรือจะเป็นสวน ในแนวคอนโด ก็สุดแท้แต่ นะครับจะเรียกกันไป แต่เอาง่ายๆสั้นๆก่อนว่าแค่สวน3ระดับ3ระดับที่ว่าคืออะไรครับ คือระดับ พื้นล่าง พื้นดิน นะครับระดับพื้นดิน ระดับที่2คือ ระดับพื้นโต๊ะ นะครับ ระดับที่3ก็คือ สวนแขวน หรือการปลูกพืช บนอากาศ นะครับนี่อันนี้ก็เรียกว่าสวน3ระดับ นะครับ เราไปดูก่อนว่า ทีนี้เวลาเราพูด เราจะพูดถึงระดับกลางก่อน พอมันเกิดระดับกลาง มันก็จะมีระดับล่างกับระดับบน ระดับกลางมีได้ตั้งหลายอย่าง ตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นร่องสวน เราสร้างโต๊ะ คล่อมร่อง นะฮะอันนี้เป็นละ เป็นพื้นโต๊ะ ปลูกอะไรได้ครับ แต่ทีนี้มันไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะร่องสวนนะ บางบริเวณเนี่ยเราทำบนพื้นเลยก็ได้ ถ้าเป็นร่องสวน เราก็ปลูกพืชน้ำ อยู่ชั้นล่าง นะครับอาจจะเดี๋ยวค่อยพูดชั้นล่าง เอาชั้นกลางก่อน โต๊ะที่เราต่อขึ้นมาเนี่ย มันจะใช้ประโยชน์ได้หลายวัตถุประสงค์ บางโต๊ะ เราใช้เป็นพื้นที่ ปลูกผัก เขาเรียกว่าปลูกผักบนโต๊ะ นะครับ อันนี้ก็ผักบุ้งกวางตุ้งผักคะน้า วิธีการ ขอบโต๊ะเรายกระดับ สูงขึ้นมา หาง่ายสุดก็คือเอาตะข่ายพรางแสง มาทำขอบ นะครับ แล้วก็ หรือจะกั้นขอบมาตรฐานแล้วแต่กำลังทรัพย์ของท่าน และเราก็ต้องปรุงดิน คือผสมดินอย่างดี นะปลูกลงไป และที่สำคัญมากเนื่องจากดินมันน้อย เราก็ต้องอาศัยดินแค่เป็นตัวเกาะยึด แล้วเราก็เอา ปุ๋ยเคมีเนี่ยเข้าไปช่วย ในเรื่องเกี่ยวกับการเจริญเติบโต ท่านฟังครับนี่คือการปลูก ผักบนโต๊ะ แต่ถ้าไม่ปลูกผักบนโต๊ะ เราก็ใช้บนโต๊ะ เป็นที่วาง ไม้กระถาง นะ ไม้กระถางครับ เราปลูกแคคตัสเราปลูกชวนชม เราปลูกลีลาวดีขยายพันธุ์ปลูกขายนะ หรือว่าเราจะปลูกชบากุหลาบอะไรก็แล้วแต่ ก็ทำไป วางบนโต๊ะ แล้วความจริงบนโต๊ะ มันก็ยังใช้เลี้ยงสัตว์ได้ เพียงแต่ว่าพื้นโต๊ะเนี่ยจะต่างกันละ ปลูกผักพื้นโต๊ะอย่างหนึ่ง นะ ใช้ปลูกไม้ดอกไม้ดับเป็นโต๊ะวางต้นไม้พื้นอย่างหนึ่ง ตามความเหมาะสม แต่ถ้าจะเลี้ยงสัตว์ พื้นโต๊ะ อาจจะ ตีเป็นไม้ระแนงเริ่มโล่งแล้ว มูลสัตว์จะได้ลงมาที่ ร่องน้ำ หรือลงมาที่ ร่องสวน มาเป็นปุ๋ย นะครับ เลี้ยงอะไรได้บ้างไก่แจ้ ไก่สวยงาม เลี้ยงนก บนโต๊ะเนี่ยครับ ถ้าเป็นสัตว์เราก็ต้องเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง คือ มีหลังคา ที่จะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับ ร่มเงาแล้วก็ฟ้าฝน นะครับ อันนี้ก็เลี้ยงได้หลายอย่าง เลี้ยงนกกระทานี่เป็น สัตว์ขนาดเล็ก ใช่ไหมถ้านกกระชานี่ก็โอ้ ทำขึ้นไปเป็นคอนโดได้อีกหลายชั้นเดี๋ยวผมบอกกว้างๆไปก่อนแล้วแฟนรายการสนใจตรงไหนแล้วก็ค่อย <coughs> มาว่ากัน นะครับเอาผมเอาแค่3อย่างเอา4อย่าง5อย่างก็ได้ หรือบนโต๊ะ จะเลี้ยงไส้เดือน ก็ทำเป็นชั้นเป็นกระมังขึ้นมานะครับ ก็ได้ หรือจะทำเป็นโต๊ะเลี้ยง จิ้งหรีด นะ ก็ได้ นะครับ แล้วแต่เลยครับ หรือแม้กระทั่งบางคน นะเขาก็ ใช้เป็นวัตถุประสงค์อะไรก็ท่านลองไปคิด ประยุกต์เพิ่มเติมกันดู นะครับ คราวนี้ เราไปดูบริหารจัดการพื้นที่ใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะจะเป็นพื้นที่อะไร แสงน้อย ไม่ค่อยมีแสง แต่บางทีเขาก็ทำแล้วมีแสงลอดเข้าไปได้สบายๆ ถ้าเป็นพื้นที่ร่องน้ำ นะครับถ้าเป็นพื้นที่ร่องน้ำนะ ก็ให้เอาร่องน้ำเนี่ย ปลูกพืชน้ำ เช่น แว่นแก้ว นะ หรือจะเป็นบัวบก นะครับ หรือจะเป็น ไม้น้ำ ที่ไม่สูงเกินไปนัก นะครับอย่างคล้าแดงคล้าเขียว กกกลมกกอียิปต์อันนี้จะต้องสูง ปลูกอเมซอนใบกลมอเมซอนใบพาย กระจับแก้ว นะหรือกระจับ หรือจะเป็นบัว เพื่อการผลิต เหง้า หรือไหล เพื่อจะขายพันธุ์ ต่อไป โดยไม่เน้นไปที่ดอก เนี่ยครับ อย่างนี้ ก็ได้ หรือบางร่อง เราบอกว่า เราจะทำเป็นที่เลี้ยง แหนเป็ด แหนเป็ดก็เอาไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เห็นไหม เราก็ใช้เลี้ยงได้ หรือเราอาจจะกระชังมาแขวนหรือไม่กระชังก็แล้วแต่ หรือทำเป็นร่องน้ำ ที่เราเลี้ยงแหนแดง แหนแดงเราก็ตักขึ้นมาแล้วเราก็เอามาผสมกับ ดินปลูกบนโต๊ะหรือจะเป็น ดินปลูกต้นไม้ นะครับเอามาเป็นปุ๋ยชีวภาพ นะครับนี่แหนแดง หรือใต้โต๊ะ จะเลี้ยงหอย เลี้ยงอะไรก็ แล้วแต่นะครับเป็นกระชังอยู่ใต้โต๊ะ อันนี้ ถ้าเป็นใต้โต๊ะที่เป็นพื้นดิน อันนี้ก็สบายเลย ทำเป็นที่เพาะชำต้นไม้ อยู่ใต้โต๊ะนี้ก็ได้ นะครับหรือ ทำเป็น พื้นที่ที่จะ วาง พวก ไม้ประดับที่ต้องการที่ร่มร่ม รำไรรำไรก็ได้ นะครับอันนี้ก็คือพื้นที่ใต้โต๊ะ นะครับ บางคนไปทำเป็นโรงเพาะเห็ดเลยก็มี นะเอาพลาสติกมากรุ นะครับ แล้วแต่ท่านลองไปคิดไปยุกดู ส่วนบนอากาศ อันนี้ต้องมีหลัก แล้วก็มีคาน จะเป็นคานเหล็กสี่หุน หรือจะเป็นคานไม้ลวก หรือจะเป็นไม้ไผ่อะไรก็แล้วแต่ สำหรับที่จะ วางตะข่าย หรือจะวางลวดไวเมด เอาไว้ชั้นบน และก็เป็นที่แขวนต้นไม้ ไม้แขวนมีเยอะแยะมากมายปัจจุบันนะครับ จะเป็นไม้แขวนพวก เดฟ นะหรือจะเป็น ไม้แขวนประเภทที่ต้องการแสงมากแสงน้อยก็แล้วแต่ว่าท่านจะต้องดูพื้นที่ตรงนั้นเป็นอย่างไร หรือแม้กระทั่งอย่างต้นเคราฤาษี หรือจะเป็น สับปะรดสีประเภทที่เราเรียกว่า ทิลแลนเซีย นะครับเนี่ยเราก็สามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ บน อากาศ นะฮะในการทำไม้แขวน ท่านผู้ฟังเชื่อไหมผมเคยเจอ คนบ้านใกล้เรือนเคียงมีที่ติดกัน เขาเป็นชาวบางปลาม้า เขาบอกว่า อาชีพเขา ค้าขายไม้แขวน แล้วต้นไม้ที่เขาทำเนี่ย เขาทำปีหนึ่งเป็นหมื่นๆต้น เขาทำอะไรครับ เขาทำชนิดเดียวครับ คือเขาปลูกต้น ลิปสติก เคยเห็นไหมครับ ปลูกในขุยมะพร้าวกาบมะพร้าว เหมือนกระถางกล้วยไม้เนี่ย แล้วก็ ปลูกต้นลิปสติก ต้นลิปสติกนั้นเวลาตอนปลายปีเนี่ย มันจะมีดอกออกมาแล้วมันเหมือนกับลิปสติกที่เขาทาปาก ที่เราไขออกมา แล้วดอกก็จะบานออกมา เขาบอกเขาอยู่ได้สบายมาก นั่นนะฮะทีนี้เวลาทำ ไม่ต้องทำเยอะหลายอย่าง เลือกเอาเลย อยากทำอะไรชนิดไหนดูตามตลาด ว่าตลาดไหนมันเอื้ออำนวยต่ออะไรเราก็ทำไปตามนั้น นี่คือการปลูกพืช3ระดับ นะครับที่เรียกว่าสวน3ระดับ ท่านผู้ฟังต้องการเขียนจดหมายก็จ่าหน้าซองนะครับ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140เขียนมาเล่าสู่กันฟัง หรือท่านต้องการจะส่งสั้นๆก็ใช้ไลน์ครับ ID Line BUAN 2494 วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบอกต่อไปยังญาติสนิทมิตรสหายว่ามีรายการของทิดบ้วนบางประมาอยู่ที่นี่ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร